เมนูที่แม่อ้อยจะทำก็คือ วุ้นเส้นชะอมกุ้งสับนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ พริกกระเทียมนะคะ โขลกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้งสับนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นชะอมแล้วก็ไข่2ใบ แล้วก็ตัวนี้วุ้นเส้น1ห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ทีนี้เรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราใส่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมนะคะ โอเค ตอนนี้พริกกระเทียมเราเริ่มหอมแล้วค่ะ แม่อ้อยก็ใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ กุ้งสับนะคะ แม่อ้อยใช้กระเทียม2หัวนะคะ แล้วก็พริกอีก15เม็ดนะคะ ปรับได้นะคะ ความเผ็ดนะคะ แล้วก็กุ้งสับอีก10ตัวค่ะ โอเค ไม่ต้องให้กุ้งสุกมากนะคะ เราใส่วุ้นเส้นตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำนิดนึงค่ะ วุ้นเส้นนี้ก็1ห่อนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลยค่ะ ให้ใส่น้ำมันหอยลงไปก่อน รสชาติปรุงได้ตามชอบนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสอีก1ช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เนี่ยวุ้นเส้นเราสุกแล้วทีนี้แม่อ้อยก็จะตอกไข่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ไข่เซ็ตตัวนิดนึงค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ไข่เราก็เซ็ตตัวแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ชะอมลงไปค่ะ ชะอมนี้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ รสชาติได้ละ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ โอ้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ วุ้นเส้นชะอมกุ้งสับนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ